JK โน๊ะ สวัสดีค่ะ ปรับลดราคานะคะ บ้านแปลงนี้นะคะ ลดราคาจากเดิม หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทค่ะ เหลือเพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาทนะคะ บ้านพร้อมที่ดินโฉนดครุฑแดงค่ะ บ้านเดี่ยวตำบลบ้านติ้ว อำเภอ Lom Sak จังหวัด Phetchabun ค่ะ เนื้อที่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวานะคะ ตัวบ้านมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว มีห้องโถงรับแขก บริเวณรอบบ้านกว้างขวาง สามารถต่อเติมหรือว่าจัดสวนเพิ่มเติมได้อีกนะคะ ภายในสวยพร้อมอยู่ได้เลยค่ะ ตัวบ้านสวยครบเลยนะคะ มีไฟฟ้ามีประปาพร้อมค่ะ สามารถย้ายเข้าพักได้เลยค่ะ อาจจะมีเก็บงานฝ้าเล็กน้อยนะคะ ลักษณะตามรูปนะคะ รั้วรอบขอบชิดสงบปลอดภัยค่ะ อยู่ใกล้เซเว่นด้วยนะคะ อยู่ใกล้โลตัสมินิด้วยค่ะ สี่ร้อย เมตรเท่านั้นเอง ห่างจากอำเภอ Lom Sak สิบ กิโลเมตรนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมรายนัดชมแปลงจริง ติดต่อโทรคุยกันได้ ตามเบอร์ติดต่อตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเลยนะคะ ในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ